บ้านใครมีกระจกในตัวบ้านเยอะๆแบบนี้บ้างความเป็นส่วนตัวเพราะคนไทยชอบใส่ใจ
ไม่
แก้ปัญหาด้วยการติดฟิล์มกระจกฟิล์มติดกระจกรุ่นนี้ของแม่ค้าติดไปแล้วคนด้านนอกมองไม่เห็นคนด้านในแน่นอน และก็กรองแสงได้
และ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์และตัวฟิล์มเป็นแบบสูญญากาศใช้น้ำในการติดตั้ง น้ำผสมกับน้ำยาล้างจาน ติดตั้งเองได้ง่าย ไม่ต้องไปง้อช่างที่ไหนแล้ว ฉีดพ่นน้ำลงไปที่กระจกให้เปียกให้ชุ่ม ลอกแผ่นซับตัวฟิล์มติดกระจกออกด้านที่ลอกแผ่นซับนะคะทุกคนติดลงไปที่กระจกของเรากระจกและตัวฟิล์มจะดูดเข้าหากันจากนั้นใช้อุปกรณ์แผ่นรีดห่อกับตัวผ้ารีดไล่ฟองอากาศออก
ใช้ กระ กัน
ในส่วนของที่เหลือตัวฟิล์มสามารถกรีดออกได้นะคะ ตัวฟิล์มติดกระจกของแม่ค้ามีอยู่ทั้งหมด สี่ ขนาด ติดไปแล้วช่วยทำให้ตัวบ้านเย็นขึ้นด้วย เพราะเป็นตัวฟิล์มกรองแสง ในช่วงกลางวันคนด้านนอกจะมองไม่เห็นคนด้านใน ในช่วงตอนกลางคืน
ใน
กลางคืนถ้าเราเปิดไฟไว้คนด้านนอกเห็นนะจ๊ะ ถ้ามีผ้าม่านก็ปิดผ้าม่านได้ตัวฟิล์มติดกระจกรุ่นนี้ของแม่ค้ายังลอกออกได้ไม่ทิ้งคราบกาว
และ
สามารถพับเก็บไว้แล้วเอามาใช้ซ้ำได้ ติดตั้งเสร็จพร้อมใช้งาน เพียงเท่านี้ก็ได้ความเป็นส่วนตัวไม่ต้องให้ใครมาใส่ใจสนใจกดสั่งซื้อจิ้มตะกร้าด้านล่างแม่ค้าพร้อมส่งให้แล้วจ้า
สน